กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ The Emporium The EmQuartier ศูนย์รวมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ระดับโลก Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ฝักบัวอโรมาผ่อนคลาย สดชื่น ฟื้นฟู บำรุงผิว Slim Concept Perfect Lock Perfect Shape สถาบันสุขภาพดี
มาริซาคลินิก Miracle Life Miracle Face.
หน่วยลับเฉพาะกิจ
มาแล้วมาได้อีกค่ะที่อสิตาอีโครีสอร์ทนะคะ มากี่ครั้งก็มีแต่สวยขึ้นสวยขึ้น สวยขึ้นเหมือนเราสองคนนี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แหนสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ น้องจี๊ดนะคะ น้องจี๊ดนี่แบบว่าเรียกว่าแบบไงอะทำให้มี
มีสีสัน
อยู่ มีสวรรค์
อ้าวมีสวรรค์เลยเหรอสวรรค์บนดิน
มีสวรรค์ สวรรค์บนดิน
<laughs>
เลยจากกรุงเทพนิดเดียวเองชั่วโมงเดียวเอง
ชั่วโมงเดียวเอง ค่ะ
คือทั้งหมดมีคลองที่ธรรมชาติไม่มีปรุงแต่งเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้ว landscape ที่นะไม่อยากพูดเลยว่ามันสวยจริง ๆมันสวยจริง
อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
ๆ มันเป็นอะไรที่ว่าต้องขอบคุณน้องจี๊ดที่เป็นคนใส่ใจปกติเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเงินก็จะเหลือเฟือก็จะให้
ค่ะ
GM ดูนู่นนี่นั่นไม่ค่ะ คุณจี๊ดอสิตานะคะ
ดูเอง
ฟาดเรียบค่ะ ไม่เหลือเผื่อใครค่ะทำเองทุกอย่างอาหารดูแลเองทุกอย่างเรื่องการทำความสะอาด
<laughs>
landscape เองทุกอย่างแบบมีเคล็ดลับตลอดเวลาเลยแล้วน้องก็ต่อเติมไม่หยุด
อืม
อะไรคะมีกิจกรรมด้วยเหรอคะ
ใช่พี่แหนตามที่บอกว่าหามาพักที่นี่เรามีกิจกรรมเราก็ใช้ทรัพยากรที่มันมีในรีสอร์ทที่เนี่ยเป็นป่าจากใบจากลูกจากเยอะแยะไปหมดเราก็ให้น้องเนี่ยค่ะน้องอยู่แม่บ้านเอาจากมาพับเป็นปลาตะเพียนบ้างเป็นตะกร้าเป็นตะกร้อก็แล้วแต่พี่แหนจะลองทำไหม
อืม ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ใช่แล้ว
มาสานปลาตะเพียนอ๋อพันอย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะเอาพันอย่างนี้พันมืออย่างนี้ใช่ไหมคะทำตามตายแล้วกลัวทำเป็นปลาทูอ่ะ
อ่า อันนี้
<laughs> จากปลาตะเพียนเป็นปลาทูอ่ะ
ปลาทูไม่เป็นไรที่ควรจะเป็นตัวเงินตัวทองอ่ะ
ว้า
พี่แหนตอนเนี้ยเราจะมาเรียนวิธีการพับผ้าขนหนูเป็นรูปสัตว์ต่างๆ
อ๋อที่ไว้ในห้อง
ถูกต้องพื้นที่เนี่ยลูกค้ามาก็สามารถไปทำที่บ้านได้จะเป็นรูปหงส์รูปช้างรูปหมาหรือตัวเงินตัวทองพับได้หมดเลยค่ะพี่
เก่งจังเลย
แหมจะลองพับเองไหม
ให้น้องก็พับเถอะค่ะ
อ่าจริงอ่ะ
เดี๋ยวพี่แหนพับไปกลายเป็นแบบอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย <laughs>
ตัวเงินตัวทอง <laughs> น้องกำลังพับตัวนี้ตัวช้างงวงช้าง
นี่งวงช้างแต่แล้วมันน่ารักนี่ทำผลิตตุ๊กตาขายเองเลยนะ
10 วิ <laughs>
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือมาอยู่ที่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเหงานะคือมีอะไรให้ทำแล้วก็แบบเสพบรรยากาศอ่ะจริงๆแล้วพอเช็คอินเข้ามาเนี่ยอาจจะเช็คอินเที่ยงทำอะไรบ้าง
ก็พายเรือเล่นเรามีเรือให้พายเล่นรอบเกาะจะขับจักรยานก็ได้นะคะ
ขี่จักรยาน
ใช่ค่ะขี่จักรยานก็ได้หรือว่าจะนั่งเรือไปไหว้พระไปเที่ยวตลาดน้ำมีหมดหรือจะทำ
อ๋อมีหมดเลย
cooking ก็ได้แบบถ้าเกิดอยากจะเรียนทำอาหาร
เหรอ อันนี้คือเป็นกิจกรรมที่ต้องมีค่าใช้จ่ายไหม
คือเฉพาะ cooking ที่มีค่าใช้จ่ายคือชาร์จตามราคาสมมติว่าพี่กินผัดไทยแล้วอยากจะเรียนหนูพาเข้าครัว
อ๋อเข้าใจละก็เข้ากับราคาผัดไทยอ่ะคือไม่ได้มาเป็นแบบเป็นคลาสเรียนหนังสือ
ถูกต้อง ไม่แล้วตอนเช้าเนี่ยพระพายเรือมาให้ใส่บาตรใส่บาตรเสร็จทานอาหารเช้าเราก็มีกิจกรรม station นะคะตั้งแต่8โมงถึง10โมงก็ตั้งแต่เรียนสานปลาตะเพียนพับผ้าขนหนูพับผ้า napkin หรือว่าจะปิ้งข้าวเกรียบว่าววาดรูปหรือว่าเรียนทำผ้ามัดย้อมแล้วก็มีสอนนวดด้วย
ได้ยินข่าวมาว่าที่เนี่ยนวดเด็ดมากเลยไม่ต้องอะไรเลยค่ะเอาง่ายๆนะถ้าเราไม่มานอนพักก็ได้ขับรถไปจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงหนึ่งปั๊บเรามานวด
นวดเสร็จทานอาหารต่อ
เรามากินข้าว โอ้โหไม่ต้องอะไรแล้วเอ้ยทำไมข้าวเกรียบว่าวต้องมีวาดรูปด้วยล่ะคะคุณจี๊ด
ไม่งั้นมันก็ธรรมดาไปพี่แหน
พวกเรานะไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ไม่ธรรมดาอยู่แล้วความเวอร์ความเยอะเนี่ยยกให้พวกเราอยู่แล้ว
<laughs> ถูกต้องค่ะ
อันนี้เป็นสีผสมอาหาร
อ๋อเหรอคะ
ทานได้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เธอถ้าเกิดบางคนแบบว่าขี้เกียจวาดหรือไม่มีไอเดียเราก็จะมีรูปภาพเยอะแยะมากมายสำหรับเด็กและก็ผู้ใหญ่ พี่แหมน่าจะเป็นโดเรมอน
โดเรมอนเนี่ยชอบโดเรมอน
โดเรมอนดีไหมนะ
ว่าทำยังไงทำยังไง
ตัวเล็กสุดเลยค่ะก็อันนี้วางลงไป เนี่ยเห็นไหมง่ายไหม
ทำไง แล้วเราทำไงเอ่ย
พี่แหนก็เอาสีเลยค่ะ
เอิ
ใช
ร์ดเอิ่ ร์ด อันนี้ไม่ใช่โดเรมอนแล้วค่ะ
โดเรมี
โดเรมี
โดเรมีโดเรมีซอนลา
จ้าจ้า อันนี้เป็นข้าวเกรียบว่าวนะคะทำจากอะไรนะคะแป้งข้าวเหนียวเปล่าคะ
แป้งข้าวเหนียวใช่ค่ะ พี่แหนของพี่แหนสวยอ่ะตายแล้วหมูหยองตกงานแล้ว
หมูหยอง เดี๋ยวพี่มาแย่งทำนะคะอะไรอีกคะเนี่ยอะไรอีกคะเนี่ย
เรามาเรียนทำผ้ามัดย้อม
ว้าว
และเสร็จแล้วพอทำปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เราจะมีแบบให้พี่เลือกเสร็จแล้วพี่เอากลับไปบ้านเลย
อ๋อ อย่างนี้นะคะเราหาซื้อที่ไหนก็ได้แต่ความภูมิใจคือเราทำเอง
ค่ะ เราทำเองแล้วพี่รู้ไหมความเป็นอีโคของเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสีที่ย้อมเนี่ยมาจากต้นตะบูนพี่รู้จักต้นตะบูนไหม
ต้นตะบูน โน
นั่นเลยค่ะต้นที่ติดศาลาทีนี้พี่แหนอยากที่จะทำลายไหนคะ
จิตใจดีทั้งคู่ก็ต้องลายหัวใจ
โอ้ยหัวใจพองโต
หัวใจพองโตเพราะเราเห็นข้างในแล้วว่าจิตใจเราเป็นยังไง
พองโตตุบตุบตุบเลยตัวนี้นะคะ
นี่พองโตตามนี้ ตัดเสื้อเลยนะตัดเสื้อผ้าเลย
เสื้อผ้าเลยใช่
ตามมาตามมา อันนี้นะคะเป็นแบบนี้เลยค่ะเรียกว่า จ้ำเลยนะกระโดดพุ่ง
จำเลยค่ะอันนี้คือน้ำจากต้นตะบูนค่ะโอเค
อ่ะพุ่งนะ ตือนี่เลย
อันนี้เราจะแช่เอาไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะพี่แหน
10 นาที
ค่ะ เวลาผ่านไปเหมือนโกหก
เวลาผ่านไปเหมือนโกหกขอโทษนะคะ เขาบอกคนเราอ่ะ มีพรสวรรค์
ค่ะ
ไม่เคยทำมาก่อนน้องคะพี่จะดูจากแววตาน้องนะว่าน้อง แววตาพูดความจริงหรือเปล่าว่า
<laughs> สวยไหม
สวยไหมแต่ ว้า
สวย
ว
สวย
ผ่านไหมคะ ไม่ผ่านไปนะคะผ่านมานะคะขอบคุณค่ะ
สวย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 ยอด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 
มัดยอมนะคะทำได้ง่ายๆต้องมาทำที่นี่นะคะอสิตาอีโค
อีโครีสอร์ทค่ะ
รีสอร์ทค่ะ
พี่แหนคะตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ที่ร้านใหม่ของจีชื่อว่า Bird Cage by อสิตา
โอ้โหอันนี้นะเห็นคนถ่ายรูปเข้าไปในกรงนกอุ้ยฮือฮามากในโซเชียลตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มาเช็คอินที่นี่นะถือว่าเชยตกข่าว
เชยเชยเชยถูกต้องถูกต้อง
นี่เป็นชั้นล่าง
ใช่ค่ะเรามีชั้นบนชั้นบนนี้อากาศดีมากเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนกันนะคะไปดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วไปจิบไวน์ข้างบนกัน
จิบแชมเปญเนาะ
ได้เลยค่ะ
แต่ตอนนี้นี่คือมีอะไรบ้างที่เป็นเครื่องดื่มที่ที่นี่ที่แบบว่าเป็น signature ของที่นี่
signature ที่นี่นะคะก็จะเป็นกาแฟลอดช่องวัดเจดกาแฟเฉาก๊วยแล้วก็ที่อันนึงที่จะต้องทานเลยก็คือกาแฟน้ำช่อดอกมะพร้าวหรือว่าเป็นชาโบราณน้ำช่อดอกมะพร้าว
โอ้ คือ
ก็เป็นน้ำช่อดอกมะพร้าวเนี่ยพี่ไหนเห็นไหมมะพร้าวเวลามันมีดอกมันเป็นช่อๆเราหั่นปุ๊บแล้วมันจะออกมาดูติ๊ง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 นั่นแหละค่ะ
เห็น ที่ผึ้งชอบบินไปตอมป่ะ
นั่นแหละขวากเขาจะออกมาเป็นทีละหยดเต็มกระบอกมีขวดหนึ่งได้ใช้เวลาก็คือรุ่งเช้าพอดีแล้วเวลาเราทานเนี่ยเราสามารถคือ
โอ้
drip เป็นกาแฟโบราณชาโบราณก็ได้หรือชาเขียวก็ได้อีกตัวหนึ่งคือมะพร้าวปั่นมะพร้าวปั่นเสร็จแล้วเราก็ทำกาแฟเพื่อ drip ข้างบนเวลาทานืเนี่ย
อ ม
พอเรา drip กาแฟลงไปบนน้ำมะพร้าวปั่นแล้วเราก็ดื่มจากข้างล่างก่อนและดื่มเสร็จแล้วค่อยคน
อ๋อเพื่อได้รสชาติของมันใช่ไหมคะว่า
ใช่แล้วพอคนเสร็จแล้วกาแฟก็ผสมกับมะพร้าวปั่น
โอ้ เป็นคนไม่กินกาแฟแต่ขอโทษ ต้องกลับมากินอีก ขอทุกอย่างอ่ะ เคยดูแลโรงแรมมาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันใช้ประสบการณ์สร้างสมเยอะ
ค่ะ
อยู่โรงแรมมากี่ปีอะ
อยู่โนวาเทลอยู่แอคคอร์มา20 ปี
20 ปีแล้วมาทำที่นี่
ค่ะเกษียณตัวเองทำที่นี่มาพี่แหน่เชื่อไหมวันเนี้ยคือวันครบรอบ9
อีกกี่ปี
ปีเมื่อวานนี้วันนี้คือ10 ปีพอดี
วันนี้ไม่ใช่วันนี้
ขึ้นไปที่10
เหรอ
ค่ะขึ้นไปที่10วันนี้ค่ะ
ตายแล้วทำไมมันดูแบบสดใสมากเลยมันไม่มีการแบบคือบอกตรงนะ
ยังใหม่ตลอด
จริงถึงแม้จะเป็นช่วงโควิดนะก็ไม่ไปปล่อยให้โทรม
ไม่ค่ะเราก็คือเทควิกฤตให้เป็นโอกาสเพราะเมื่อก่อนก่อนโควิดจะยุ่งมากและปรับปรุงค่ะทำใหม่หมดเลยห้องเครื่องทาสีใหม่จากมุงใหม่ก็เปิดร้านกาแฟใหม่ด้วย
ปรับปรุงเลยปรับปรุงเลย แหมก็เมื่อกี้ก็ดูสิคะอยู่ในห้องนะคะก็ยังมีเรือมาส่งลอดช่องแล้วมีปลานะคะ
<laughs>
บอกตามตรงถ้าคุณอยากสัมผัสปลายิ้ม ปลาตาใสที่แววตาเขามีแบบความแบบว่า
น่ารัก
เฮ้ยไม่เคยเห็นแววตาปลาอย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วมันยิ้มตลอดเวลานะพี่นะ
คือเป็นยิ้มจริงๆแบบพูดแล้วเหมือนโกหกพูดแล้วขนลุกแต่ตาของปลาเนี่ยสิมันเหมือนกับว่าดีใจเจอเจ้าของอ่ะแล้วแบบ
<laughs> ไม่มันดีใจว่าจะได้กินอาหาร
ไม่ อันอื่นแล้วก็ที่วัดมาเห็นเป็นอย่างนี้ฟุบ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 แย่งกันอย่างอะไร
ที่นี่นะเดี๋ยวพี่ขากลับไปนะอยู่ล็อบบี้มันก็ยิ้มแบบนี้เหมือนกันถ้าใครอยากจะเห็นปลายิ้มถ้าไม่เชื่อมาที่นี่เลยค่ะอาสิตาอีโครีสอร์ท
จริง ปลายิ้มจริงๆค่ะ เวลาที่รอคอยตื่นเต้นคืออาหารของที่อาซิตาอีโครีสอร์ทนะคะ สดอร่อยหวานกลมกล่อมเหมือนเจ้าของค่ะ
อุ้ยชอบ <laughs> เอาข้างหน้าเลยค่ะ
เราจะเริ่มด้วยอะไรก่อนดีคะ
ยำส้มโอ
ขอบอก เรื่องของยำส้มโอเขาที่ the best สุด แล้วเขาก็ไม่มีการที่ว่ารางวัลที่เขาได้ the best สุดเนี่ยจะถอยลง
ได้มากขึ้นล่าสุดปีนี้ได้ถึง2รางวัลเลยค่ะเป็น
กลับเพิ่มขึ้น อะไรคะ
Best Cha Awards นะคะก็เป็นคนโหวตให้นะคะก็มีในจังหวัดนี้ได้ที่เดียวนะคะทั่วประเทศไทยก็ประมาณ100กว่าที่ทั้งหมดเลย
ทั่วประเทศไทยเหรอ
แล้วก็ ทั่วประเทศไทยเนี่ย
ที่โรงแรมมีต้องเยอะแยะนะ
ได้100กว่าที่136 ที่ใช่ค่ะ
เหรอแต่ภูมิใจอยู่มากเลย่อ่ะ
ใช แล้วก็อีกอันนึงเป็นระดับอาเซียนนะคะระดับอาเซียนนี่คือได้เป็น Certify มาตามมาตรฐานของ Green Hotel ระดับอาเซียนค่ะแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาเป็นผู้มอบให้แล้วก็โดยที่คณะกรรมการเนี่ยมาจากอาเซียนนะคะ
เริ่มต้นที่นี่นะคะอันนี้คืออะไรคะ
เป็นยำส้มโอค่ะส้มโอแม่กลองมาจากสวนปลอดสารพิษนะคะ
ก็ที่พี่บอกแล้วไง มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ต้องนี่แล้วดูกุ้งสิคะนี่
แล้วก็
น่าทานสุดๆ
อันต่อไปก็จะเป็นปูม้านึ่งค่ะเนื้อแน่นมากเลยค่ะจากโคงโคน ค่ะ
ต่อไปคะ
ข้างๆพี่แหน่ก็เป็นปลากระพงนึ่งซีอิ๊วสไตล์ฮ่องกงนะคะ
มีด้วยนะ
มีค่ะพ่อครัวเราหนึ่งในพ่อครัวเรานี่คือเป็นพ่อครัวจากChinese
หลากหลาย
cuisine นะคะจากโรงแรมที่
วันนี้คุณก็เอามาทุก อาหารประเภท
หลากหลายมากเลยค่ะ HOD ที่นี่เนี่ยระดับหัวหน้างานเนี่ยเป็นคนโรงแรมหมดจาก4 ดาว5ดาว
โอ้ คือ ขอโทษนะคะคนนี้ไปอยู่ที่ไหนนะคะโรงแรมรีบปิดเลยค่ะกลัวมาเอาตัว
<laughs> อันนี้ค่ะเป็นแกงคั่วนะคะยอดมะพร้าวอ่อนใส่กุ้งแชบ๊วย แล้วก็นี่ห่อหมกอันนี้เป็น signature มาต้องทานนะคะละลายในปากเลยค่ะเป็นห่อหมก
นุ่มละมุน
เนื้อปลากระพงนุ่มมาก
สูตรของใครสูตรของใคร
สูตรของอาอึ้ม
อาอึ้ม
อาอึ้มใช่ค่ะ
อาอึ้มนะคะปิดห้องทำกวนกับมือเลยค่ะปิดห้อง
ไม่บอกกลัวใครขโมยสูตร
ใช่ใช่ใช่
กุ้งแม่น้ำเผาค่ะ แต่ว่าข้างบนเนี่ยเรา top ด้วยแอปเปิลเขียวมะม่วงนะคะ
อืม
ก็คือตะไคร้กินแบบ refresh ดีค่ะ สดชื่นไม่อ้วนด้วยนะคะ
อืม
น้ำพริกกระจาด นะคะ มีทั้งปลาทู มีทั้งกุ้งอบเกลือ แล้วก็มีเครื่องเคียง จะเป็นก็คือน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาทูย่าง แล้วก็เต้าเจี้ยวหลน ค่ะ
อืมครบเครื่องเลยนะคะ
ครบเครื่องเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นหมึกทอดพริกเกลือ
อ
แล้วก็ทอดมัน
ืม
พี่แหน่คะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนของ Bird Cage แล้วที่เนี่ยเหมาะสำหรับเพื่อนฝูง
ค่ะ
หรือว่าคู่รักมา จิบแชมเปญ จิบไวน์ ทานของเล่น แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินท่ามกลางธรรมชาติ พี่แหน่ดูข้างขวามือนี่คือน้ำเนาะ
อืม
ต้นไม้สวนสนเต็มไปหมดเลย
นี่พระอาทิตย์ตกดินสวยมาก
ต้นที่เห็นนี่คือต้นลำพู พอตกดึกเนี่ยนะคะ เอื้อมมือไปให้จับหิ่งห้อย
เหรอ
ใช่
ไม่ต้องไปนั่งเรือไปดูหิ่งห้อยมาดูที่นี่เลยถ้าเกิดมีใครจะเหมาจัดเป็นปาร์ตี้ได้ไหม
ไม่ต้อง ได้เลยหลัง6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนมีค่ะ
เราล็อกเลย
ล็อกเลยข้างบนเสร็จแล้วไปต่อคาราโอเกะข้างล่างได้อีก
โอ้เหรอ
ค่ะใช่
พร้อมค่ะเพราะฉะนั้นนะคะจะจัดสัมมนาหรือจะมาเที่ยวเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ มี activity เยอะมากไม่มีผิดหวังเลย
พี่แหนคะ นอกจากร้านอาหารแล้วเนี่ยที่ยังมีเรือนไทยหลังงาม พี่แหนเห็นไหม เรือนไทยหลังนี้เหมาะสำหรับก็คือว่าไว้งานแต่งโดยเฉพาะบ่าวสาวแห่ขันหมากนะคะ เจ้าบ่าวแห่ขันหมากมาทางน้ำ รับไหว้สู่ขอบนเรือนไทย แล้วก็กลางคืนเรือนไทยหลังงามนี้ก็จะเป็น background สำหรับคู่บ่าวสาวเดินลงมาขึ้นเวที และกลางสนามก็คือจัดปาร์ตี้รับรองแขกได้ถึง 300 ท่านเลยค่ะ พี่แหนขอแถมนิดนึงคือว่ามาพักที่นี่เนี่ยได้นอกจากได้แบบสบายอกสบายใจแล้วเนี่ยได้อิ่มบุญไปด้วย นอกจากอิ่มอาหารหักค่าใช้จ่ายต้นทุนเรียบร้อยกำไรทั้งหมดเลยเนี่ยทูลเกล้าถวายเพื่อให้ เด็กยากจนเด็กพิการซ้ำซ้อนด้วยนะคะ และเรามีชุดไทยให้เช่าใส่ชุดไทยเนี่ยนะคะ รายได้จากการเช่าชุดไทยนะคะ คือเป็นการทำบุญตามจิตศรัทธา ก็ให้เป็นค่าอาหารกลางวันให้กับเด็กตาบอดด้วยเช่นกัน
เห็นไหม
ค่ะ
นี่แน่ถึงสวยไม่หยุดหย่อน
ดีครบจบในที่เดียว แบบที่งัดเอาทุกวิชาการโรงแรมและประสบการณ์กว่า 20 ปี มาทุ่มเทกับที่นี่ มาเที่ยวเล่นเป็นกำลังใจให้คุณจี้เธอนะคะอสิตา อีโครีสอร์ทอัมพวานี่เอง
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกทุกสัปดาห์ก็กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ